ก็สวัสดีครับผมสำหรับในเย็นนี้นะฮะตอนเย็นแบบนี้นะประมาณ4 โมงนะฮะ ก็อยากจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าภาษา ในเรื่องของการตั้งค่า เปลี่ยน ภาษา บนแป้นพิมพ์นะฮะ เอาง่ายๆนะครับใครที่เจอปัญหาเหมือนผมนะฮะ และอีกหลายๆคนที่ เปลี่ยนไม่คือเจอปัญหาแบบนี้นะฮะ เมื่อเราพิมพ์ งานก็แล้วแต่นะฮะ อาจจะลงวิดีโอมาใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ สำหรับคนที่เริ่มต้นนะฮะ เมื่อเราพิมพ์งานไปนะฮะทดสอบเลยนะครับดูจากโน้ตแพดผมนะครับ ผมกดตัวหนอนนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นแบบเนี้ย มันไม่เปลี่ยนภาษาให้เรานะฮะแต่มันขึ้นแบบเนี้ย ทุกครั้งเลยผมต้องมา คลิกเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนภาษาไทยแล้วก็ค่อยพิมพ์นะฮะ วันนี้นะฮะอาการแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกต่อไปนะฮะผมจะมา บอกเพื่อนๆเลยก็ได้นะครับว่าวิธีการตั้งค่าให้มัน บอกเลยก็ได้ว่าวิธีการตั้งค่า นั้นเป็นยังไงนะตามผมไปเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้นะฮะตรงภาษานะครับตรงนี้นะ TH นะครับคลิกขวานะครับ Setting ครับ ขั้นตอนที่2นะครับให้คลิก Advanced นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือคลิกที่ Change Key นะครับ ขั้นตอนที่4นะฮะให้คลิกที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่5และ6นั้นก็คือกดโอเคเท่านั้นพอนะฮะ เพียงเท่านี้ครับง่ายๆแล้วเพื่อนๆลองทดสอบพิมพ์ดูนะฮะ Enter ลงมา ตอนนี้ผมเป็นภาษาไทยอยู่นะฮะ จากนั้นผมต้องการเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับโดยกดตัวหนอนที่แป้นพิมพ์นะฮะ เห็นไหมครับผมเปลี่ยนเห็นไหมฮะ แค่นี้ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับยังไงก็ขอฝากไว้ นะฮะสำหรับคนที่ ไม่รู้นะฮะตอนนี้รู้แล้วนะครับก็ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะเผื่อจะมีประโยชน์มากมายสำหรับผู้ที่เริ่มต้นการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ